สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันกับช่องพี่น้องพาเฮงนะคะสำหรับแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังนะคะ ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะ ว่าผลเป็นยังไง อ่า นี่ค่ะ อันนี้ของวันอาทิตย์ ฮานอยพิเศษนะคะ ออก หกห้าหนึ่งหกเก้า นะคะ หกห้าหนึ่งหกเก้า พี่น้องให้เด่น สอง กับ สี่ ไป หลุดนะคะ หลุดนะคะ อันนี้หลุด ให้ ศูนย์ หก สี่ เก้า นะคะ สอง ห้า อันนี้หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุด รู้สึกว่าพิเศษจะหลุด สองสาม วันติดแล้วนะคะ บางวันก็เข้าเฉพาะตัวเด่น เดี๋ยว พี่น้องอันนี้พี่น้องทำอ่าลองสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ รู้สึกว่า จะหลุดไปหลาย สองสาม วันแล้วนะคะสำหรับนอยพิเศษ นะ โอเค ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องก็พยายาม คำนวณนะคะ สถิติดู แล้วก็ พยายามหาตัวเลขคิดคำนวณตัวเลขออกมาให้แม่นให้เป๊ะที่สุด แต่รู้สึกว่า สูตรนี้จะไม่ไม่โอเคนะคะ หลุดมา สองสามวันแล้วพิเศษ ทีนี้เราก็มาดูนอยปกตินะคะ นอยปกติออก แปด แปด สาม แปด สี่ นะคะ โอ้ แปดบนแปดล่างเลยนะคะ พี่น้องเน้น เก้า กับ หนึ่ง ไป แปด อยู่นี่นะคะ แล้วก็ไม่ไม่มี สี่ กับ สาม ด้วยนะคะ ชุดเด่น อันนี้ก็หลุดไปนะคะ หลุดอีกแล้วนะ หลุดนี่ ให้ หนึ่ง แปด เก้า แปด นะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเช่นกันนะคะ หลุดสองนอย นะคะ ทีนี้ก็มาดูนอย ไอ พี นะคะ นอย วี ไอ พี ออก หนึ่งห้าสามสี่ศูนย์ นะคะ หนึ่งห้าสามสี่ศูนย์ ให้ อ่าเด่นพี่น้องให้ผิดนะคะ ไม่เข้า นะ หลุดไป แต่ว่า ห้าสาม อยู่นี่ เข้าตัวกันนะคะ เข้าตัวกัน ห้าสาม สามห้า เข้าตัวกันครับนะคะ นี่ สามห้า เอ่อ นะอันนี้เข้าตัวกันนะคะ ตอนนี้พี่น้องกลับ จะ ไปทำสูตรเดิมแล้วค่ะ สูตรเดิม ตอนนั้นสูตรเดิมเป๊ะปังมากเลยนะคะ ทีนี้ลองสูตรใหม่ นะ ลองสูตรใหม่มา สองสาม วันนี้ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดแต่ว่า อของวันอาทิตย์ หลุดเกือบหมดเลยนะคะ แล้วก็เข้าตัวการแค่ วี ไอ พี โอเค ถ้ายังไงก็ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าจะพยายามให้ ทำสูตรให้เป๊ะที่สุดนะคะคำนวณให้เป๊ะที่สุดตอนนี้ก็กลับมาเอาจัดสูตรเดิมนะคะจัดสูตรเดิมทีนี้เรามาดูของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากันนะคะอันนี้พี่น้องจัดสูตรเดิมละกลับมาสูตรเดิม นะคะ ชุดเด่นพิเศษนะคะพี่น้องให้แปด สอง ห้า สี่ เก้าแล้วก็เจ็ด หนึ่ง นะคะ เน้นที่ ห้า แล้วก็เก้านะคะห้าแล้วก็เก้าก็จะมี สอง ห้า ห้า เก้า แปด ห้านะคะ นี่ นะที่เน้นนะคะแต่จริงๆอันนี้ให้น้อยตัวอันนี้คือคือคัดเฉพาะตัวแบบเน้นๆเลยนะคะยังไงก็จัดหมดทุกตัวเลยนะคะ นี่หมดทุกตัวเลยอันนี้ นะคะนี่ กล้องแป๊บหนึ่งนะคะกล้องเคลื่อน อ่า นี่ค่ะ ทีนี้ตัวกันนะคะก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดนะคะสามตัวก็ให้ เจ็ดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดเก้า ห้าห้าสองแล้วก็เก้าสองสี่นะคะสำหรับนอยพิเศษนะดูซิว่าอันนี้ พี่น้องกลับมาจับสูตรเดิมนะคะกลับมาจับสูตรเดิมเมื่อก่อนพิเศษนี่ก็เข้าบ่อยมากเลยนะคะแต่พอมาเปลี่ยนสูตรใหม่พิเศษหลุดไป หลายวันติดนะคะ สองสามวันติดนะนี่กลับมาสูตรเดิมนะ ทีนี้ก็มาดูนอยปกติ นอยปกตินะคะ พี่น้องให้เด่น ชุดเด่นมีห้า สี่ สาม เก้า เจ็ดแล้วก็แปด สองนะคะให้เด่นอยู่ที่สาม แล้วก็เจ็ด นะคะสามแล้วก็เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ แปด สองแล้วก็เก้า สองนะคะอันนี้ก็จัดหมดเลยนะคะ จัดหมดเลยสาม นะคะแล้วก็ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า สองอันนี้พี่น้องก็ จับมานะคะคัดมาให้อยู่ในนี้ถ้าไม่ชอบก็ลองจับเองได้นะคะนี่จับเองได้ อันนี้พี่น้อง จับมาตัวกันก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็เจ็ด ศูนย์นะคะ สี่ สาม หก ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า สองแล้วก็เจ็ด แปด สองนะคะสามตัว ทีนี้ก็มาดูนอย วี ไอ พี นะคะนอย วี ไอ พี ชุดเด่นมีห้า เจ็ด สาม แปด สี่แล้วก็ศูนย์ สอง นะคะเด่นอยู่ที่สาม แล้วก็สี่ นะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปดแล้วก็สาม เก้านะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ แปด สี่ เก้านะกันก็สอง สี่ สาม สาม สอง แปด ศูนย์ สาม แปด สอง สี่ แปด สาม ห้า สี่แล้วก็หก หนึ่ง สาม นะคะอ่าอันนี้ก็ พี่น้องก็คัดมานะคะคัดมา ตัวเด่นๆนะคะอันนี้คือจัดจัดไปเลยนะคะจัดไปเลย ตามนี้เลยนะคะ อ่านี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูใหม่นะคะ เห็นชัดไหมคะ กล้องก็วึบวับวึบวับ โอเค นะคะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ แคปหน้าจอไว้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ พี่น้องพาเฮงก็พยายามจะพาพี่น้องเฮงเฮงทุกวันนะคะ ก็ จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็เฮงกันทุกวันนะคะ เพิ่งมามีวัน อาทิตย์เนี่ยค่ะ วันอาทิตย์ที่หลุด นะคะ ส่วนวันเสาร์ก็ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ ปกติก็เข้าชุดเด่นนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เข้า นะคะ เข้าดี ทีนี้พี่น้องกลับมาสูตรเดิมแล้วนะคะ น่าจะปังเหมือนเดิม น่าจะเฮงเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลับมาสูตรเดิมแล้ว นะคะ โอเค แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปของพี่น้องพาเฮงนะคะ ส่วนท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ายังไงถ้ากดแชร์ด้วยก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยมีเงินทองใช้กันทุกคนตลอดปีและตลอดไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ